โอมชานติ วันนี้วันที่ 9 เดือนกันยายนปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอดีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานขอให้มีความเมตตากับตัวลูกเอง จงควบไปข้างหน้าในการศึกษานี้ อย่าได้ทำทะเบียนของลูกให้เสียหายด้วยการแสดงการกระทำที่เป็นบาปใดๆ คำถามเพื่อที่ลูกจะผ่านการศึกษาการอันสูงส่งนี้ไปได้ การสอนหลักๆอะไรที่ลูกได้รับ แล้วลูกนั้นจะต้องใส่ใจพิเศษอยู่กับอะไรเพื่อที่จะได้รับสิ่งนี้ คำตอบเพื่อที่จะผ่านในการศึกษานี้ ดวงตาของลูกจะต้องอยู่อย่างบริสุทธิ์มากๆ เพราะดวงตาเหล่านั้นหลอกลวงลูก ดวงตาเหล่านั้นมาเป็นอาชญากร เมื่อลูกนั้นมองดูที่ร่างกายของใคร อวัยวะนั้นก็จะทำให้เกิดความผิดพลาด เพราะฉะนั้นดวงตาของลูกจะต้องไม่เคยเป็นอาชญากร เพื่อที่จะกลับมาบริสุทธิ์ ให้คงสำนึกของการอยู่อย่างเป็นพี่น้องชายและพี่น้องหญิง ให้ใส่ใจอย่างเต็มที่ต่อการแสวงบุญแห่งการจดจำ สาระของคุณธรรมจุดแรก เวลาสำหรับการสอบกำลังใกล้เข้ามามาก เพราะฉะนั้นจงเพียรพยายามที่จะนำประโยชน์มาให้กับตัวลูกเองและทุกคนอื่นๆ ให้ศึกษาและก็ยังสอนผู้อื่นด้วย บุญนั้นเริ่มต้นที่บ้าน จุดที่สองจงอยู่ในสำนึกดวงญาณและสะสม รายได้ที่แท้จริงไม่เสื่อมสลายเพื่อตัวลูกเอง จงรักษาทะเบียนของตัวลูกเอง อย่าได้แสดงการกระทำที่เป็นบาปใดๆที่จะทำให้ทะเบียนของลูกเสียหาย พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริง และให้อำนาจกับคนอื่นๆไป โดยการให้ความร่วมมือของความจริงจังและกระตือรือร้นกับพวกเขา ผู้รับใช้หมายถึงคนผู้ที่ให้พลังกับคนอื่นๆ ด้วยความร่วมมือของความจริงจังและกระตือรือร้น เดี๋ยวนี้มีเวลาเพียงแค่เล็กน้อย แล้วก็กำลังจะมีสิ่งสร้างที่กำลังจะมาที่นี่อีกมากมาย อย่าได้มีความสุขเพียงแค่คิดว่าอะไรมากมายนั้นได้มาเรียบร้อยแล้ว จำนวนนั้นเดี๋ยวนี้ก็กำลังจะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย และดังนั้นเดี๋ยวนี้ลูกก็จะต้องให้การตอบแทนของการหล่อเลี้ยงที่ลูกได้รับ จงอยู่อย่างร่วมมือ กับดวงญาณที่อ่อนแอที่เข้ามาแล้วทำให้พวกเขาเต็มไปด้วยพลัง ไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอน แล้วต่อมาลูกก็จะถูกเรียกว่าเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริงได้ คติพจน์ ทำดวงญาณจิตวิญญาณให้มั่นคงที่ไหนเมื่อไหร่ และ อย่างไรก็ตามที่ลูกต้องการนี่คือการฝึกฝนทางจิตวิญญาณ อัจฉะ Om Shanti.